สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดครับ วันนี้มาขอโชคออนไลน์นะครับนะ ขอโชคออนไลน์นะครับ ขอพลังบารมีองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะครับนะ ขอบารมี ตอนนี้กำลังจุดธูปขอโชคเลขให้ทุกคนนะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับทุกคน วันนี้ก็มาจุดธูปขอโชคลาภนะครับ เอาจุดเปิดทรัพย์เปิดบารมี เปิดโชคลาภนะครับนำพาให้ทุกคนได้โชคลาภนี่ครับ จุดนี้จุดธูปมาแล้วครับทุกคนนะจุดธูปมาแล้วครับทุกคนนะว่าท่านจะให้โชคลาภเราตัวไหนนะครับ ขอบารมีธูปพี่กุมารไข่ขอบารมีองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองด้วยอำนาจบารมีนะครับเนาะนี่ครับ ตอนนี้ขอโชคลาภท่านนะครับเนาะตอนนี้จุดธูปเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันว่าเลขธูปขององค์พ่อพญาเต่านาคราช ท่านจะให้โชคลาภเราตัวไหนครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นโชคลุ้นลาภกันครับทุกคน นะมาขอโชคแล้ว3 ตัวตรงๆนะครับนะ ขอโชคแล้ว สาธุ สาธุสัมมาสัมพุทธัสสะ เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภด้วยครับเด้อ ให้รวยรวยรวย เลขวันที่ 16 มิถุนายนนี่โชคตัวใดขอโชคในเด้อครับเด้อนะทุกคนรอดูครับตอนนี้กำลังจุดธูปขอโชคลาภท่านแล้วครับทุกคนนะให้ได้โชคลาภร่ำรวยด้วยกันนะครับจัดมุมสวยๆ ก่อน นะขอพ่อองค์พ่อพญาเต่านาคราชเปิดโชค เปิดโชคเปิดโชค ครับกำลังขอโชคต่อเนื่องนะครับทุกคนเนาะ แล้วท่านจะให้โชคตัวไหนนะครับทุกคนวันนี้มาจุดธูปขอโชคลาภบารมีองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะครับเนาะให้ทุกคนนะครับในงวดวันที่ 16นะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2564 ครับทุกคนเลขจะออกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับนะวันนี้มาขอเลขออนไลน์นะครับนะขอบารมีท่านเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองโชคลาภในวันที่นะ16 มิถุนายนนี้ด้วยบารมีองค์พ่อพญาเต่านาคราชขอโชคลาภจะให้ตัวในลูกหลานช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดเลขทิพย์ให้ลูกหลานด้วยเถิดปู่จ๋านะองค์พระแม่นางธรณี บารมีพระแม่นางธรณีบารมีแห่งองค์พ่อพญาเต่านาคราชพระพิฆเนศและคุณเทพเทวดาในสถานที่นี้เปิดเลขทิพย์เปิดตัวเลขโชคนะในวันที่ 16 เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลาภให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภกันในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองให้ทุกคนได้โชคลาภขอองค์พ่อพญาเต่านาคราชเปิดทรัพย์ด้วยเถิดปู่จ๋าจะได้สร้างได้ สร้างทำสถานที่นี้เจริญรุ่งเรืองเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ ให้ทุกคนได้มาสงบจิตสงบใจมาไหว้เป็นที่พึ่งขอพรทางใจ นะครับเนาะขอบารมีองค์พ่อพญาเต่าเปิดโชคด้วยเถิด รอลุ้นโชคลาภกันทุกคนว่าเลขจะมาตัวไหนทุกคน นะ โชคลาภจะมาตัวไหนเดี๋ยวเราลุ้นกันก่อนทุกคน นะขอโชคองค์พ่อ พญาเต่า นะ ตอนนี้ลมแรงครับทุกคนอาจจะสั่นๆหน่อย <laughs> อาจจะสั่นหน่อยนะครับทุกคนนะลมแรงลมโชคลมลาภครับเปิดโชคเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในวันที่ 16 นะครับทุกคนนะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคตอนนี้เลขกำลังไหลออกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันครับทุกคนว่าท่านจะให้โชคลาภเราตัวไหนกัน นะให้ไปเสี่ยงโชค กำลังไหลออกมาครับ รอลุ้นกันก่อน จุด2ก้อนครับจุดธูป2ก้อน อีกก้อนหนึ่งจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตัวเลข เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ มันแตก เลขกำลังไหลมาครับทุกคนเลขกำลังไหลออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคนรอลุ้นกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอลุ้นกันองค์พ่อจ๋า องค์ปู่จ๋าปู่เต่าจ๋าปู่เจ้านาคาเปิดโชคให้ลูกหลานด้วยเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานที่เห็นคลิปนี้ได้มีโชคลาภ ให้เห็นคลิปนี้ได้มีเงินมีทองได้เห็นคลิปนี้ได้โชคลาภร่ำรวยกันเด้อ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลย ดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆเลขมาแล้วครับทุกคน
อยู่ตำหนักนั่งไปตลอด
นี่ครับนี่ครับทุกคน เห็นไหมเห็นชัดกันไหม เห็นชัดกันไหม เห็นชัดกันไหมครับทุกคน
อยู่ครับ
เห็นชัดกันไหม อีกก้อนหนึ่งมันเป็น อีกก้อนหนึ่งมันเป็น อีกก้อนหนึ่งมันไม่ชัดทุกคน มันเป็นแบบ831 183อีกก้อนหนึ่งมันเป็น อีกก้อนหนึ่งมันเป็น183อีกก้อนหนึ่งมันเป็น386 386 389หรือ986นี่ครับทุกคนเห็นไหม เห็นชัดไหมครับ นะเห็นชัดไหมเดี๋ยวจะนี่ครับทุกคนเห็นชัดไหมครับทุกคน เห็นชัดไหมเลของค์พ่อพญาเต่านาคราชเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเลขอีกตัวหนึ่งมันเป็น เลข3ตัวเดี๋ยวมันไม่ชัดนะครับมัน3อีกก้อนหนึ่งมันไม่ชัดเลยครับทุกคนอีกก้อนหนึ่งไม่ชัดแต่อีกก้อนนี้ชัดเลยนี่386หรือ986 386 986ทุกคนซื้อ38มี8มี6เป็น8986ก็ได้ทุกคนเนาะ386 389 386 389เนาะ386 389เลของค์พ่อพญาเต่านาคราชให้โชคให้ราบให้ทรัพย์ดวงชะตาเป็นแนวทางโชคลาภทุกคนนะเอาเป็นแนวทางโชคลาภนะครับทุกคนนะเลข386ใครเห็นต่างนี้หน่อยครับอีกก้อนหนึ่งมันไม่ชัดนะครับเนาะอีกก้อนหนึ่งมันเป็นเลขไม่ชัดเท่าไหร่75หรือเปล่าทุกคนอีกก้อนหนึ่ง75หรือเปล่า อีกก้อนหนึ่งเป็นเลข75ก้อนหนึ่งเป็นเลข75อีกก้อนหนึ่งเป็นเลข386 389 386 389ทุกคนนะซื้อ386 389ก็ตัดซื้อ2ตัวด้วยนะครับทุกคนเนาะให้มีโชคลาภทุกคนนะนี่ครับทุกคนเลขโชคองค์พ่อพญาเต่านาคราชแคปไว้แคปไว้แล้วไปพิจารณานะครับเสี่ยงทายในวันพรุ่งนี้นะครับนะโชคลาภโชคลาภครับทุกคนนี่ครับองค์พ่อพญาเต่าเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยกันด้วยเถินเปิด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 ดูอีกครั้งครับชัดๆนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม อ้าวดูกันชัดๆเลย นี่นี่นี่โชคโชคโชค